อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ LOC LOC ก็คือผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของ แอมเวย์ เลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าผู้ก่อตั้งเขาใส่ใจในผู้คน เขาก็เลยผลิตน้ำยา เขาเรียกว่าน้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ นี่ค่ะ LOC LOC นี่ผลิตจากพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ มีน้ำยาตัวไหนมั่งที่เราอะนะ สามารถที่จะดม โอ้ย หอม หอม กลิ่นหอมอ่อนๆ มากเลย แบบว่าเนาะ หอมมากเลยอะเนี่ย ถ้าเกิดน้ำยาตัวอื่นนะคะ โหย ตายนะคะ แสบจมูกมากๆ แล้วก็แสบตา แสบอะไรไปหมดเลยนะคะ แต่ด้วยความที่บอกว่าเจ้าของเขานะคะ รักในสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราอะใช้งานใช้การเสร็จแล้วนะคะ เราเอาไปอะเททิ้งใส่ต้นไม้ โหย โตดีมากเลยค่ะ ต้นไม้ของเราอะเขียวสวยเลย ลงแม่น้ำก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสูตรของ BioQuest ค่ะเพื่อนๆ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้ว LOC นะคะ ทำอะไรบ้าง การาได้บอกอะไรบ้างเอ่ย ยกก็เลยมาเพิ่มเติมอะค่ะ มาเพิ่มเติมเพื่อให้พวกเราได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ตัวนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ยกจะบอกว่าเอาไว้ในการถูบ้านค่ะ ถูบ้านก็คือว่าเราอะนะ กดจึ๊ดอะค่ะ จึ๊ดสองจึ๊ดอะค่ะ ที่ยกบอกว่ายกส่งหัวปั๊มไป เพราะว่าอยากจะให้เราใช้งานได้สะดวก ถ้าเกิดไม่มีหัวปั๊มแล้วมันจะกะไม่ถูกใช่ไหมคะ กดจึ๊ดจึ๊ดสองรอบ ว่ารอบเดียวแล้วแต่ว่าความกว้างของห้องอะจ้ะ พอกดแล้วเราก็เอาไม้ถูพื้นผสมไปคลุกๆ กับน้ำใช่ไหมคะ ก็ทีนี้ก็มันจะทำให้ไอ้พวกฝุ่นพวกอะไรอะ มันจะไม่เกาะตามผ้า เนื้อผ้าที่เราถูพื้นนะคะ มันทำให้บ้านเราสะอาด แล้วทีนี้พอเราถูพื้นปุ๊บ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  มันเหยียบแล้วก็มันสบายเท้ามากเลย สมัยก่อนน่ะ โยอะนะ ถูพื้นน่ะไม่ได้เรื่อง อีบังอะว่าตลอดเลย ถูพื้นอะไรเป็นคราบเต็มไปหมดเลย จริงๆ เลย บอกความจริงเลยนะ หลังจากที่เราใช้อะ อเนกประสงค์ไม่กี่บาทตัวนี้นะ โอ้โห สวยงามเลยคราวเนี้ย บ้านช่องอะนะ โอ้ย แบบดูแล้วอะไม่มีคราบ ไม่มีอะไร แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติ แล้วอะนักวิทยาศาสตร์อะนะ เขาเติมอะ เขาวิจัย เขาก็เลยบอกว่าใส่ดอกแลแลกเข้าไปข้างใน อัพไลน์สอนมาว่าให้บอกคนนะว่า มันมีดอกแลแลกอยู่ข้างในนะ เวลาเราถูพื้นบ้านแล้วอะ มันจะทำให้พวกมด พวกแมลง พวกนี้นะคะ ไม่เข้าบ้านเราเลย อ๋อ นี่แน่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชอบตรงว่ามันปลอดภัย แล้วก็ มันใช้ได้หลายอย่าง มันช่วยเราประหยัดได้ทดแทนน้ำยาหลายๆอย่างเลยอะ จะเช็ดกระจงกระจกอะไรก็ได้หมดนะคะนะตัวนี้แล้วก็เราอะนะกดจึ๊ดเข้าไปในป๊อกกี้ใช่ไหมคะ เรารีดผ้า ผ้าเรามันจะคลายตัวไวมาก คลายตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าประหยัดไม่ต้องไปซื้อน้ำยารีดผ้า เราล้างห้องน้ำ ยาแนวเราก็ไม่เสียหาย ไม่เหมือนน้ำยาทั่วไปอันตรายมากๆนะไม่แนะนำให้ใช้ เพราะความที่บอกว่าเล็งถึงกำไร เล็งถึงความสะใจของผู้คน เทปุ๊บป๊อบนี่นะโหยขาวจั๊วะเลย แต่เคมีเป็นยังไงมั่งอ่ะเพื่อนๆสังเกตไหม มันจะเข้าลูกตาเราเข้าจมูกเราเข้าปากเข้าคอเราเนี่ยโอ้ยเคมีทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เกิดการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆโดยที่เรา เอ๊ะฉันเป็นอะไรวันนี้ฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันเป็นอย่างงู้นฉันเป็นอย่างนี้ แล้วเคยสังเกตไหมว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้น้ำยาพวกนี้สะสมไปนานๆนานๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกถึงบอกอยากจะเชิญชวนเนาะให้พวกเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาใส่ใจต่อตัวเราจริงๆในส่วนของการล้างห้องน้ำแล้วก็ต่อไปก็คือในส่วนของการล้างพวกรองทงรองเท้าอะไรเงี้ยแช่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่แล้วในส่วนของแอมเวย์เขาอยากจะให้เราแช่ไว้ก่อน แช่เพื่อให้มันดึงคราบออกมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เราค่อยไปถูๆๆอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะสรรพคุณนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ล้างอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันปลอดภัยอะค่ะแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะ เพราะว่า1ขวดนี้ค่ะ ราคาสมาชิกอยู่แค่205 บาท เราซื้อหัวแค่ครั้งแรกแค่นั้นเองนะคะ หัว40 บาท ยกเลยขายอยู่ที่245ในราคาสมาชิก แล้วก็ทีนี้ก็ระยะเวลาในการใช้งานนะคะ ขวดหนึ่งนะคะ1ลิตรนี้ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ6เดือนแล้วค่ะ ก็คือช่วยเราประหยัดเงินด้วยนะคะ โอเคค่ะ